เฮ้ยพวกนาย ถ้าพวกนายอยากจะเข้าแก๊งพวกเรา ตอนนี้พวกเราไม่รับคนเข้าแก๊งแล้ว พวกฉันน่ะไม่ต้องการที่จะเข้าแก๊งพวกนายหรอกนะ จะบอกให้ <laughs> เอาแล้วถ้าพวกนายไม่ต้องการเข้าแก๊งพวกเรา และพวกนายมาทำอะไรอ่ะ ได้ยินข่าวว่าแก๊งพวกนายมีรถแรงๆอย่างนั้นเหรอ และฉันก็อยากจะรู้ว่าแก๊งพวกนายอ่ะ มีใครกล้าพอหรือเปล่า ที่จะมาแข่งเดิมพันรถกับฉัน เฮ้ย ไอ้ตะมันมาท้าแข่งรถกับพวกเราว่ะทำไงดีวะเนี่ย ถ้าพวกเราไม่แข่งนะ เสียหน้าตายเลย ได้แอนไม่มีปัญหา เดี๋ยวกูจัดการเองแอนเดี๋ยวกูแข่งให้ ได้ถ้าพวกนายอยากจะแข่งอะนะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ว่าแต่พวกนายจะเอารถคันไหนแข่งล่ะ พวกฉันเอารถ 125 คันสีขาวข้างหลังฉันเลยแข่ง ฉันก็หวังว่าจะมีใครมาชนะ 125 4วาของฉันได้อะนะ ฉันไปท้าเดิมพันมาทั่วราชอาณาจักรแล้ว ยังไม่มีใครชนะฉันได้สักคน ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไอ้นี่โคตรขี้โม้เลยว่ะ แล้วพวกนายต้องการอยากแข่งกับพวกเราวันไหน ว่ามาได้เลย พวกเราพร้อมเสมอ ฉันต้องการแข่งวันนี้เลย เดี๋ยวนี้ด้วย ได้อยู่แล้ว งั้นจะรออะไรล่ะ ก็มาเจอกันเลยสิวะ และนี่แข่งไปถึงไหนหรอ แข่งไปสุดซอยใครถึงก่อนคนนั้นชนะ แต่ว่าฉันไม่แข่งเองหรอกนะ ฉันจะให้ลูกน้องฉันเป็นคนแข่ง <laughs> ให้ไอ้แมงทอง มึงแข่งนะเว้ย อย่าไปแพ้มาแหละ ไม่งั้นเราเสียรถนะ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วครับลูกพี่ โอเค ถ้างั้น มา ลุยกันเลย อย่าทำให้เสียชื่อแก๊งเรานะโนบิตะสู้ๆโนบิตะสู้ๆสู้ตายเพื่อนสู้ตายอย่ายอมแพ้เขานะเพื่อนสู้ๆเตรียมตัว เข้าที่ ระวัง ไป ฮ่าฮ่า งั้นฉันกลับแล้วนะ ไอ้พวกกระจอกทั้งหลาย <laughs> เดี๋ยวข้างหน้าฉันมาใหม่ <laughs> ไปเว้ย <laughs> สุขใจสบายใจวันนี้ได้รถฟรีหนึ่งคัน <laughs> ไปเว้ย แม่งเสียรถว่ะ <laughs> เอาหน่าไอ้ตารถคันเดียวเองเพื่อนมึงจะไปร้องไห้ฟูมไฟทำไมวะ เดี๋ยวมึงก็ให้พ่อให้แม่มึงซื้อให้ใหม่ก็ได้นี่ บ้านมึงออกจะรวย โอ้ยแอนจะซื้อใหม่บ่อยๆแม่กูก็ตีนะไอ้บ้า แม่กูบ่นเก่งจะตาย เอาอย่างงี้ต่อเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพามึงไปย้อมใจแล้วกันเดี๋ยวกูพาไปขี่เรือแลมโบเว้ยคุณปู่กูตอนนี้เขาซื้อเรือแลมโบมาใหม่เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปลองมึงโอเคเปล่าโนบิตะ <laughs> โอเคเพื่อนไปก็ไปวะ <laughs> เฮ้โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Ma Du Se Gaming และนี่คือ GTA V Real Life EP ที่ 63 ใช่หรือเปล่าวะ <laughs> โอเคครับทุกคนมาก็นะแม่หลังจากที่เราห่างหายไปนานกันเลยทีเดียวนะผมประมาณครึ่งเดือนได้นะผมที่พี่ไม่ได้ทำ GTA V Real Life เลยนะผม ประมาณนั้นนะผม ก็นะฮะ ที่ไม่ได้ทำก็มีอะไรหลายๆอย่างนะทุกคนก็คือ พี่น้อยใจให้ทุกคนนะผมเพราะว่าทุกคนไม่ยอมกดไลค์ให้พี่เลยนะผมโอ้พี่ก็เลยเสียใจเนี่ยก็เลยไม่อยากจะมาทำคลิป พูดเล่นฮะพูดเล่น <laughs> โอเคฮะก็คือนะผมมันถ้าจะพูดให้ดูดีขึ้นมานิดนึงก็อารมณ์ประมาณว่าหมด passion นะทุกคนประมาณนั้นแน่ผม ไม่มีแบบไฟที่จะทำต่อ <laughs> ประมาณนั้นนะผมถ้าอยากรู้ว่าทำไมไม่มีไฟแล้วน้องก็ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะฮะ 2-3 EP ที่แล้วนะผมที่พี่ได้ทำไปนะผมซึ่งก็โอ้โหยอดดูถือว่า ย่ำแย่นะฮะยอดดูไม่เท่าไรนะผมยอดกดไลค์แทบไม่มีนะผมก็เลยรู้สึกว่า น้องๆคงจะไม่ชอบ คลิปอะไรแบบนี้หรือเปล่าพี่ก็เลยยังไงอ่ะเอาง่ายนะทุกคนพี่รู้สึกว่า พี่กลัวว่าพี่ทำคลิปไม่สนุกเหมือนเดิมเหมือนทุกคนพี่ก็เลยไม่กล้าที่จะลงคลิปนะผมประมาณนั้นก็เลยไม่กล้าที่จะลงคลิปให้น้องๆดูนะ ทั้งที่พี่อัดไว้เยอะนะผมคลิปแต่ก็ไม่กล้าทำนะผมประมาณนั้นไม่กล้าตัดต่อไม่กล้าเอามานำเสนอนะผมว่ามันจะสนุกเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ พี่ก็เลย ได้หายเงียบไปอ่ะนะทุกคนแต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งด้วยแหละ ความจำเครื่องของเครื่องเก่าพี่นะผมเครื่องที่เคยอัดคลิปก่อนหน้านี้นะซึ่งมันเป็นโน้ตบุ๊กนะผมของพี่ มันยังไงอะ ความจำมันเต็มนะผมมันไม่สามารถเปิดแอปตัดคลิปได้ด้วยแหละพี่ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ลงคลิปนะผมเพราะว่า มันทำไม่ได้จริงๆพี่ก็เลยตัดสินใจซื้อคอมใหม่เลยนะผมเพราะตอนนี้พี่ก็เนี่ยนะเครื่องที่อัดอยู่ตอนนี้ก็นะผมเป็นเครื่องใหม่แล้วนะฮะ สำหรับสเปคคอมนะผมใครอยากรู้ก็เดี๋ยว ไปใต้คอมเมนต์ได้นะทุกคนถ้าอยากรู้นะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะฮะถ้าไม่อยากรู้ก็เดี๋ยวพี่จะไม่สะเอะแล้วกันนะผมเดี๋ยวจะไม่สะเอะรีวิวทุกคนดูนะตามนั้นนะผมประมาณนั้นแต่ว่าเพื่อนเราไปไหนแล้ววะเนี่ย ขอเพื่อนก่อนแล้วกัน มาละ ซาตินเจ้าใจแอนนะผมใจแอนนี่ขับรถช้าปกติอยู่แล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวมันก็ตามมาไปแล้วกันนะผม เจ้าบ้านตามมาด้วยอยู่นะเจ้าเซนิโอนะผมลืมบอกไปวันนี้นะฮะ เราจะไปที่ บ้านตาของเซนิโอครับผมเพราะว่าเซนิโอชวนเราไปลองเรือนะผมตาเซนิโอซื้อเรือลำใหม่มานะฮะว่างั้นนะแล้วเราก็จะมาตกปลาด้วยนะผมวันนี้ เดี๋ยวเราเล่นเป็น เซียนโนบิตะแล้วกันนะผมวันนี้ แหมดูพี่แจ็คแป๊บโฮเยอะนะผมเซียนเตยนะหรือเซียนหลังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราก็เลยอยากเป็นเซียนบ้างนะผมวันนี้เดี๋ยวจะไปตกปลากันประมาณนั้นนะฮะแล้วขับเรือเล่นด้วย ใช้ชีวิตแบบมาลายยายอยากนะฮะ มานั้น แหม อย่าลืมนะทุกคนฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะคลิปนี้นะจ๊ะ จะได้แบบมีแบบไฟกลับมาทำคลิปแบบเยอะๆให้ทุกคนดูเหมือนเดิมนะผม จริงนะพี่จะได้รู้ไงว่าคลิปของพี่มันยังสนุกอยู่นะฮะ ถ้ากดไลค์น้อยนะผมก็จะรู้ว่าพี่ทำคลิปไม่สนุกพี่อาจจะไม่ทำอีกเลยก็ได้นะฮะ เกม GTA เนี่ยนะอาจจะไปทำเกมอื่นนะผมประมาณนั้น เพราะว่าถ้ายิ่งทำและยิ่งแย่นะผมคงไม่มีใครอยากจะทำต่อใช่ปะล่ะ ถ้ายิ่งทำนะผมแล้วก็มีคนกดไลค์อะไรเยอะๆก็รู้สึกว่าคนอื่นเขาชอบเหมือนเรา อะไรงี้นะฮะพี่ก็จะได้มีแบบกำลังใจแล้วก็มีไฟกลับมาทำต่อเยอะๆประมาณนั้นนะผมตามนั้นฝากด้วยทุกคน ตอนนี้ก็ถึง 6,000 sub แล้วนะผม60,000 sub 60,000 sub นะฮะช่องเราเนาะ ประมาณนั้นนะฮะ มันต้องดีขึ้นดิมันจะแย่ลงได้ไงวะใช่ไหม เช็คประสิทธิภาพคนดูเราหน่อย ครับโอเคจะถึงแล้วทุกคน ว่าแต่ว่ารถโนบิตะนะทุกคนแข่งเดิมพันนะผมเรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้โนบิตะไม่มีรถนะผมก็มีนะผมเหลือน้อง ซาตินนะผมเวอร์ชัน2เนาะแต่ว่าน้องผ้าห่มไปแล้วนะผมแข่งรถกับ แก๊งล้นซ่านะทุกคนเสียรถให้ล้นซ่าไปนะผม วันนี้เนาะเรียบร้อยนะฮะไม่มีรถขี่นะผม อันนี้ก็ขี่รถเพื่อนนะอุ้ย เดี๋ยวพ่อใหญ่นี่ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ทุกคน เมื่อกี้ก็เป็นตาของโนบิตะเอ้ยไม่ใช่เซนิโอนั่นเองนะทุกคน เรียบร้อยนะโดนเราลบไปซะแล้ว เจ๊ง โอ้ย โอ้โหใครวะเนี่ย ไอ้อะไรนะซีนาโมะเหรอไซนาเมะหรือเปล่าวะเนี่ยชื่ออะไรก็ไม่รู้นะทุกคนไม่ได้ทำนานแล้วลืมชื่อหมดแล้ว เอ้ย ลงนู่นนะเพื่อนเรารถล้มนะผม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย นี่ฮะเจ้าบ้านรถล้ม ไหวปะเนี่ย โอเคอ่ะเดินมาเดินมาพวก เหลือใจแอนนะผมที่มาไม่ถึงนะผมเพราะว่าใจแอนนี้แน่นอนนะทุกคนเพราะว่า มันขับรถช้ากว่าเพื่อนเลยนะฮะในกลุ่มนะผมใจแอนเนาะเป็นคนที่ขับรถอืดมากๆมา เดี๋ยวเราบิงมาเลยก็ได้นะผมเจ้าใจแอนเนาะ เออไหนเรือมึงอ่ะที่มึงบอกว่ามึงจะพาพวกกูมาขี่วันเนี้ยเรือมันก็อยู่ในน้ำดิไอ้บ้า มึงมายืนอยู่บนเนี้ยมึงจะได้เจอเรือเหรอไอ้บ้าเอ้ยลงไปในน้ำสิ เอาล่ะทุกคนนานๆมาเที่ยวทีนะผมเดี๋ยวเราถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระทึกหน่อยแล้วกันนะผม นี่นะฮะเราเป็นตากล้องประจำกลุ่มนะผมเราต้องถ่ายไปเยอะๆนะฮะ โอ้ไม่เห็นบางคนว่ะโอเคช่างมันแล้วกันนะผม อ่ะถ่ายอย่างนี้ชวบโอเคนะผมแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน save ครับผม save กดตัวไหนวะเนี่ย โอเค นี่นะฮะไม่รู้ว่าน้องๆเคยเป็นหรือเปล่านะผมไปเที่ยวกันนะพี่เป็นคนชอบถ่ายรูปมากนะผมถ่ายเป็นยังไงอะเก็บเป็นที่ระทึกนะผมแต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้ว โอเคเอาละ save ไปครับผม อุ้ยใครวะนั่น <laughs> เดี๋ยว คนอื่นกูไม่แปลกใจแต่ไอ้ข้างบนเนี่ยมันคืออะไรวะเนี่ย มาไงวะเนี่ย <laughs> เอา ไอแอนบักทุกคนไอแอนมีคาถาแยกเงาหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหไปเรียนมาจากนารูโตะหรือเปล่าวะเนี่ย เอาละครับทุกคนป่ะทีนี้เดี๋ยวเรานะผมไปขับเรือกันนะผมเดี๋ยวเจ้าโอเป็นคนขับเองนะเรือเนาะเพราะว่าเจ้าโอเป็นหลานเจ้าของเรือนะฮะถ้าให้พวกโนบิตะขับเดี๋ยวพังมานะผมซวยอีกนะผมนี่เลยนะทุกคนแม่เรือโคตรเท่เลยนะผมเป็นเรือแลมโบนะผมแต่ว่าแลมโบนี่เอามาเป็นคันเลยนะ <laughs> ดูนะผมแม่ อยากเฟี้ยวนะผม เท่จัดนะผมเรือบ้าเลยวะเนี่ย <laughs> ดูนะฮะ ข้างบนเป็นแลมโบนะผมแต่ว่าข้างล่างนะผมเป็นเรือปกติเลยนะอันนี้ก็เป็น mod นะผมที่เขาทำลงมานะในเว็บเขียวนะผมใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยกันนะผมเรือนี้นะโคตรเท่เลยนะ มีระดับไปอีกระดับหนึ่งนะผมประมาณนั้น เป็นเรือกึ่งรถยนต์นะผม เรือซุปเปอร์คาร์แล้วกันนะผม <laughs> ชูแวบโอเค นี่ฮะเราก็ขึ้นมานะผมไม่รู้ว่านั่งได้กี่คนด้วยนะ ลงมาปุ๊บก็เล่นปั๊บเลยนะเรือลำนี้ ขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนๆปึ๊บโอเคอุ้ยรู้สึกจะขึ้นได้หลายคนมากทุกคน เข้าวะ รู้เหมือนกันนะแต่เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว อ้าว ออกแนวยุ่ยแยะทุกคน <laughs> เอาสรุปแล้วนั่งได้คนเดียวนะผมโอ้โหกูนึกว่าจะขึ้นได้หมดขึ้นมาตั้งเยอะนะทุกคนแต่ว่านั่งได้คนเดียวนะฮะโอเคไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวเราทำให้เพื่อนเรานั่งด้วยก็ได้นะ เอาล่ะทุกคนป่าครับผมทีนี้ <laughs> เรือแต่งเรานะผมโคตรเท่เลยนะผมโอ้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  <laughs> ไอ้เหี้ย ยังไม่ไปไหนเลย เรือล่มซะแล้วนะผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย เอา โอ้โหอนาถทุกคนเด็กจมน้ำยกเรือ ยกลำนะผม โอ้อะไรปะเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนเลยคว่ำซะแล้ว เอาใหม่ครับผมเอาใหม่เอ๋ต้องอย่างนี้ดิ เรือมันบั๊กนิดหน่อยทุกคนเพราะมันเป็นรถอะนะ เอารถมาทำเรือนะผมมันก็แปลกอยู่แล้วนะเป็นความก็แปลกนะผมนี่โนบิตะที่ยืนโคตรเท่เลยนะผมอย่างกับกัปตันแจ็คสเปโร่นะฮะ อะไรโอ้ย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  กูจะรั่วไอ้บ้าเอ้ย โอ้ขับไป ความเฉยเลยนะผมอะไรวะเนี่ย โอ้ เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่อะไรวะเนี่ยไอ้เรือมึงไหวไหมเนี่ย ขับแป๊บๆกว่าแป๊บๆมึงจะจมเนี่ยโอ้ ไปครับผม เดี๋ยววันนี้นะผมเดี๋ยวเราไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันทุกคนเพราะรู้สึกว่าในแถวฐานลับโนบิตะนะผมมันจะเป็น อะไรยังไงอะ จะเรียกว่าห้วยหรือแก่งดีก็ไม่รู้นะทุกคนเอาว่าเป็นแก่งแล้วกันนะผมประมาณนั้นนี่นะผมแถวเนี้ยเนาะซึ่งมันจะเป็นทางไปได้เหมือนกันนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะขับไปเล่นฝั่งนี้กันนะผมวันนี้เพราะฝั่งนู้นเราเคยไปแล้วไง โอ้โหโอ้โหโอ้ เรือโอ้นี่โคงเคงมากเลยเนี่ย โอ้แต่ว่าฐานลับเราไม่อยู่นะผมตอนนี้พี่ไม่ได้สปอนมานะฐานลับพวกโนบิตะนะผม โอ้ยบ้าเอ้ย ทรมานจริงนะผมขับเรือคันนี้แม่พี่ยังไม่ได้ลอง test เลยนะทุกคนลงมานะผมลงปุ๊บเล่นปั๊บเลยผมเรือคันนี้นะเลยไม่ได้ test ไงเราต้องไปปรับ handling ก่อนหรือเปล่าวะเนี่ยดูดิ โคงเคงจัดเลยนะผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูเหนื่อยไอ้เหี้ยขำจนท้องแข็งแล้วเนี่ย โอ้ยตายตายตาย ตอนนั้นนะผมที่เราเล่นนะผมเป็นเรือซิ่งไทยแลนด์นะผมยังโอเคกว่าเรือลำนี้เลยนะผม แต่พอมาเป็นเรือลำนี้ดูสิ อะไรครับเนี่ย เราจะไปถึงไหนวะ เนี่ย ดิบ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  ดิบไม่ค่อยได้ด้วยนะผมเรือคันนี้ จะเรียกว่าคันหรือลำดี นี่แต่ก็พอได้อยู่ทุกคนพอได้อยู่ โอ้คงไม่รอดเลยทุกคนสภาพนี้ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ตายห่า <laughs> ตายเกิดหลายรอบแล้วครับเนี่ยถ้าเป็นชีวิตจริง แต่ก็ได้อยู่ละไป แต่พี่ว่าเป็นทางน้ำแบบนี้นะผมเราเอาเรือพายมาน่าจะดีกว่านะผมคล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรวะ รู้สึกจะได้นะผมรู้สึกว่าถ้าอยู่น้ำตื้นนะผมมันจะคว่ำนะผมเนี่ยแบบนี้เลย <laughs> ถ้าอยู่น้ำลึกปกติทุกคนแต่น้ำตื้นน่ะเป็นเลย โอเคแล้วผมไปเดี๋ยวเรานะผมกลับบ้านของคุณตาเซเนโอดีกว่านะทุกคนไม่ไหวแล้วนะแบบนี้ จะบ้าตายเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อดีกว่านะทุกคนเรือลำนี้มันไม่ไหวจริงๆฮะเล่นไม่หนุกเลยแต่ฮา <laughs> นี่ใช่ไหม <laughs> มึงชอบอย่างนี้ใช่ไหมเรือลำนี้ <laughs> โอเค เอาละทุกคนไปเดี๋ยวเรานะผมพาเพื่อนๆเรานะผมไปตกปลาดีกว่านะทุกคน เรือแม่งไม่ไหวจริงๆไหมฮะโอ้ กูท้อเลย มันก็มีบันไดนะทำไมพวกมึงไม่วิ่งมาวะ <laughs> โดยเฉพาะไอ้แอนนะทุกคนดูนะเอา ไปไหนไอ้แอน โอเค ป่ะเดี๋ยวเรานะผมมาตกปลาตรงนี้แล้วกันนะผมนี่เลยนะครับ น่าจะมีปลาใหญ่ๆนะทุกคนกิจกรรมเนาะ เพราะว่าวันนี้นะเราจะมาเป็นเซียนกันนะผม นี่นะฮะ เราจะเรียกว่าเซียนอะไรดีทุกคน ล่าสัตว์เหรอ ตกปลานะเดี๋ยวการตกปลาก็ง่ายๆนะทุกคนกด F12 นะนี่แม่จากกับไฟ M <laughs> ตกได้ปะ มอดนี้ก็เพิ่งลงมาเหมือนกันนะทุกคนเห็นบอกว่าตกปลาได้ อุ้ยเชี่ยนี่ครับผมโอ้ยเฮียปลาอะไรวะเนี่ย ชัดแค่ตกปลาได้จริงๆทุกคน เอาเรื่องนะฮะบ้า สนุกขึ้นทันทีเลยนะผมถ้าตกปลาได้อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปลาตีนนะทุกคนใช่ดิปลาอะไรวะปลาอะไรไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคนช่างมันแล้วกันนะผม มันเป็นปลาทะเลเนาะ โอเคกด F12 อีกนะฮะเนี่ยพวกนายฉันหมานมากเลยนะพวกนายไม่ลองตกบ้างเหรอเผื่อหมานเหมือนเรา อุ้ยมาอีกแล้วทุกคนนี่ได้ปลาอีกแล้วนะครับผมปลาเดียวกันนะผมแต่คนละสีนะฮะมีสีม่วงกับสีเขียวเนาะโอเคเดี๋ยวเรานะผมมาทำเพื่อนของเจ้า โนบิตะนะผม ตกปลาเหมือนกัน โอเคทุกคนรู้สึกว่านะผม มันจะบั๊กกว่าทุกคนเนี่ยนะมันมีท่าทางนะผมแต่ว่าเบ็ดมันไม่มานะผมเพราะนี่ก็คือท่าทางของการตกปลานะผมอันนี้จริงมันต้องมีเบ็ดมาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะเบ็ดถึงไม่มาด้วยนะฮะ แม่ทุกคนรู้สึกว่าเรามาตกปลานี่รู้สึกว่าจะคิดถึงนะผมนึกถึงพี่อั๋นเลยนะผมเพราะพี่อั๋นเขาชอบร้องนะผม
ฉันยืนตกปลาอยู่ริมตลิ่ง แปลกใจจริงๆปลาไม่กินเหยื่อ
<laughs> ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> เพราะพี่อ่านก็ชอบร้องนะผมเพลงนี้เนาะ อ่ะเราก็มาตกปลานะผมทีนี้เดี๋ยวเราเอาไปย่างกันนะผม ตอนนี้เราได้มา2ตัวแล้วนะฮะแต่ยังไม่อิ่มไงตกเยอะกว่านี้เนี่ย ชูแวบโอ้ยบินมาแล้วปลาอะไรวะเนี่ยปลาทูน่าหรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะผมฮู้ได้มา1ตัวเฟียวว่ะโอเคเอาอีกครับผม พวกนายตกได้บ้างหรือเปล่านี่เพื่อนๆพวกนายไม่หมานเลยนะ พวกนายตกอะไรไว้ในตกทิปหรือเปล่าเบ็ดก็ไม่มี <laughs> มีแหละแต่เบ็ดกูบัก มันบักนะทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอุ๊ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่า จะเป็นขนมปังแซนด์วิชนะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย เป็นขนมปังนะทุกคนที่ว่าใส่ไส้กรอกอยู่ข้างในนะผม <laughs> มาตกปลาแต่ทำไมได้ขนมปังวะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งเหอะคิดไม่ออกทุกคน นี่ฮะ อะไรวะเนี่ยโอ้โหมีอีโต้ด้วยถามจริง <laughs> โอ้ขนมปังนี่กูพอทนแต่มีดอีโต้นี่กูพอเลยอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้เหลือจะเชื่อวะทุกคน <laughs> มาไงวะเนี่ยโอ้โหอีโต้นะฮะแม่เอาอีกเอาอีกทุกคนไม่รู้ว่าจะได้อะไรเหมือนกันนะผมเนี่ยโอ้ไหนๆก็ได้มีดและขอเขียงด้วยแล้วกันจะได้ครัวปลาเอาไปทำอาหาร <laughs> ตอนนี้แล้วผมเราอยากได้เขียงนะฮะเพราะมีดมีแล้วเราจะได้เขียงนะผมแล้วก็มาครัวปลานะเดี๋ยวเราย่างปลากัน ย่างปลากินกันนะผมวันนี้ ตามนั้น ชูแวบ อะไรวะเนี่ย ขี้ทุกคนยัดแค่ ตกปลายังไงวะเนี่ยได้ยินขี้ในเอสนิโอมึงนี่เฟี้ยวมากเลยเพื่อน <laughs> โอ้กูเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นโนบิตะกันบ้างนะทุกคนดูโนบิตะนะผมตกจะได้ปลาหรือเปล่านะผมหรือจะได้เขียงกับมีดแบบซานิโอนะผมขอแจมแจมขอปลาโลมาก็ได้เอาปลาวานแล้วกันนะ ขอปลาวานขอปลาวานได้หรือเปล่าวะ ฮึบมาแล้วโอ้ยหัวแทบแตก <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ได้ขวดเหล้าทุกคนขวดเบียร์นะฮะอะไรครับเนี่ย แม่ เอาล่ะตั้งวงเหล้าได้ด้วยนะฮะวันนี้ย่างปลาแก้มเหล้านะฮะเหล้าก็มีแล้วมีขี้ด้วยนะประเด็น ปกติเป็นคนขี้เล่นนะผมบางทีเมาผมก็เล่นขี้ <laughs> โอ้ได้ปลาอยู่ครับผมมาเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะผมเดี๋ยวเรามาเล่นใจแอนกันบ้างนะผมรอบนี้ นี่มาดูกันนะใจแอนเราจะได้อะไรนะผมแต่ทำไมมึงยืนสูงจังเลยวะเนี่ยแอน ยืนสูงเกิน เอาแหละแอนสู้ๆมาดูฮะแอนจะได้อะไรมาแล้วนะผมอะไรวะนั่น ตกน้ำไปแล้ว อะไรวะเนี่ยอู้แปรงสีฟันนะ <laughs> โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยอาคาวแมนบอกว่าไอแอนมึงแปรงฟันบ้างนะแต่ฟันมึงเหลืองเตอะแล้ว <laughs> สงสัยอาควาแมนนะผมเขาอยากให้เจ้าใจแอนแปรงฟันบ้างนะฮะ หรือยาสีฟันนะผมใจแอนนะเนาะ สบู่ด้วยนะฮะ โป๊กเขาให้นั่นฮะผมอะไรวะนั่น เป็นกล่องนะทุกคนรู้สึกว่าจะเป็น เรียบร้อยทุกคนได้เป็นขนมปังนะผมใช่หรือเปล่าวะ ขนมปังนะฮะได้เป็นขนมปังนะผมโอ้อะไรวะเนี่ย มีขนมปังในทะเลด้วยแฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะผมทีนี้ มาเล่นเป็นเจ้าอันนี้ซีนาโมะหรือไซนาเมะก็ไม่รู้นะทุกคนลืมชื่อแล้วนะฮะ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่า <laughs> ถึงจะจำได้นะฮะโอเคต่อไป น่าจะไซนาเมะมั้งฮะไม่ก็ซินาโมะนะผม ชื่อจากไซตามะหรือเปล่านะผมอนิเมะเรื่องไซตามะนะเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> กูเชี่ย กูตกได้ตำรวจแม่อะไรวะเนี่ย โอ้ดิแช่ โอ้อันนี้พีคสุดทุกคนตกได้ตำรวจนะฮะ เป็นไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้วทุกคนทำแบบนี้กูต้องโทรแจ้ง191โอ้โห เอาละโทรนะผม191นะผมแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายแน่พบตำรวจตุย ในแม่น้ำคงคาสวัสดีครับคุณตำรวจครับเนี่ยผมตกปลาอยู่ผมพบคุณตำรวจตุยในน้ำนะครับผมมารับด้วยนะครับโอเค อันนี้ยังมันโทรอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนมันต้องโทรเบอร์ตำรวจนะแต่ว่าเราเล่นเป็น NPC นะผมเบอร์ตำรวจไม่มีนะฮะโอเคไม่เป็นไรโอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยป้ายโฆษณาก็มานะผม <laughs> โอ้กูไม่ไหวละ <laughs> หัวเราะจนเจ็บท้องไปหมดแล้วเนี่ย ขออนุญาตนะทุกคนเอาล่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปย่างปลากินดีกว่านะผมมาเดี๋ยวเราก็เก็บปลาเรานะผมทีนี้โอ้อะไรวะเนี่ย แล้วใครตกได้ระเบิดวะเนี่ยยัดแค่โอ้โห พวกมึงนี่สุดยอดจริงๆเลยตกได้ยันระเบิดเดี๋ยวเรานะผมมาก่อกองไฟกันนะฮะทีนี้แล้วก็ใช้พับกองไฟนะผมในการ ย่างเลยแล้วกันอ่ะ3กองนะผมจะได้ใหญ่ๆอ่ะนะ โอเคทำไมกองไฟกูลอยอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ไรแรงโน้มถ่วงแล้ววะกองไฟลอยไม่รู้จักรู้จักแต่ไฟลอยนี่โอเค นี่ฮะแล้วก็นะผมทีนี้มาเอาปลานะผมที่เราไปตกมาเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาปลาตัวนี้นะผมมาย่างเลยนี่โอ้ทำไมเป็นอย่างงี้วะเนี่ยนี่ไง มาแล้วสวปนะผมปลาที่เราตกมานะผมมีหลากหลายสีด้วยนะเอาละทุกคนเมื่อกี้นะผมเราไปตกมาแล้วก็ได้ปลาฉลามมาด้วยนะผม1ตัวนะนี่เลยนะโอ้โห <laughs> ย่างฉลามนะผม ย่างฉลามไม่พอนะทุกคนรู้สึกว่ามันจะมีปลาวาฬด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนี่ไง <laughs> เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้เราไม่เอานะผม แต่ว่าอันนี้ก็ได้นะผมอ่ะย่างไปเลยแล้วกันนะผมนี่วาฬเพชฌฆาตนะผม <laughs> เดี๋ยววานไปด้วยเลยแล้วกันนะผม <laughs> ไอ้เหี้ย นี่กูเล่นเรียวไลฟ์จริงเปล่าวะเนี่ยโอ้โห บอกเลยนะทุกคนปลาตัวนี้นะกินได้ทั้งปีอ่ะ โอเคนี่เพื่อนๆมาเรามา <laughs> กินปลากันเลยเพื่อน กินเยอะๆจะได้ฉลาด โหมันตัวใหญ่จริงๆนะผมประมาณ ลบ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 มันเวอร์เกินไปแล้วนะไม่ใช่แล้วโอเคปลาฉลามนี่ยังพอทนนะผมแต่ปลาวาฬนี่พอเลย โอเคดีนะฮะเราก็ย่างอย่างนี้เลยแล้วกันนะผมย่างฉลามนะผม เนี่ยเพื่อนๆกูจองหูฉลามนะเว้ยห้ามแย่งเด็ดขาด อุ้ยว่าแต่ว่าเห็นหมูนะทุกคนอยากกินหมูว่ะ เดี๋ยวเราฆ่าหมูก่อนแล้วกันนะผมนี่ฮะลดเลือดมาลงนะผมเหลือ0นี่ชีมองเท่งนะ <laughs> โอเคย่างหมูด้วยแล้วกันนะผมมีหมูหันด้วยนะผมวันนี้ นี่โอเค โอ้โหโอ้ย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 อะไรวะนั่น โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อน ตายละโอ้ เหนื่อยเลยว่ะขำจนเหนื่อยทุกคน โอ้โหดูสิเผลอแป๊บเดียวนะผมปลาเราไหม้หมดเลย โอ้ไม่ได้กินแล้วที่แบบเอา โอ้ เอา รู้สึกว่าพวกโนบิตะมานะผม รู้สึกว่าหมู่บ้านนี้จะชิบหายหมดเลยนะทุกคนดูดิ โดนย่างสดไปหนึ่งคนนะทุกคน โอ้ตายละโอเคไปเพื่อนๆมากินปลากันทีนี้ปลาเราสุกแล้วตอนนี้มันจะเป็นถ่านแล้วเนี่ยกินกันกินกัน กินปลาแล้วก็ง่ายๆทุกคนเอาใส่ปากแม่งเลยแล้วกันนะผมแบบนี้เลย เอาโนบิตะกินงามงามงาม แจน งามแจนบอกว่าไม่อิ่มนะผมตัวเล็กไปไวจ้ะมึงก็ตัวใหญ่กูได้เปล่าเพื่อนเอานี่ฮะเอาหลามไปเลย <laughs> กินฉลามนะผมไปงอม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 เพื่อนๆ ลุมแทะฉลามกัน แทะไปแทะไป อร่อยอร่อย